สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ มื้อนี้พาเข้ามาเบิ่งเบี้ยบักมะระนะครับ มื้อนี้ก่อนสิไปเบิ่งแปลงเตรียมดินนะครับ นี่ก็ใหญ่พอปลูกแล้วนะครับนี่ มะระปลูกส่ำนี้พอดีนะครับ ต้นเขาจั่งสิบ่รั้งนะครับนี่ ถ้าเห็นใบจริง เวลาเอาไปปลูกมันสิต้นเหลืองชะงักก่อนนะครับ เขาจั่งสิเขียว แต่ว่าถ้าปลูกน้อยส่ำนี้ต้องเฮ็ดฮ่มนะครับ เฮ็ดฮ่มให้เขาข้างบน ของผมมันเป็นข้างบวบเก่านะครับ บ่ได้ดึงเครือออกพอดีนะครับ ให้เขามุงแดดให้ ก่อนสิเอาออกมาตากแดดนะครับนี่ ประมาณต้นส่ำนี้นะครับ จั่งเอาออกมาใส่แดดได้นะครับ ถ้าบ่ทันใหญ่ให้เอาไว้ในฮ่มก่อนนะครับ เขาจั่งสิเกิดเสมอ พวกนี้มันเป็นเมล็ดที่บ่งอกนะครับนี่ กล้าเลย พอดีมันกำลังงอกมาใหม่นะครับนี่ พวกนี้นะครับ ตัวที่เกิดก็เกิด ตัวที่บ่เกิดก็บ่เกิดนะครับ บางต้นเกิดมาก็บ่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่บ่ค่อยผ่านนะครับ เม็ดใดที่มันผ่านสมบูรณ์มันก็ออกมางามนะครับนี่ ก็เลือกปลูกเอานะครับ ต้นใดที่มันปลูกบ่ได้ก็บ่ต้องปลูกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ถาดเคิ่งนะครับ ประมาณ 400 ต้นที่ยังนะครับนี่ ที่สิปลูกได้นะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งแปลงเตรียมแปลงนะครับบัดนี้ หลังจากที่ได้เตรียมแปลงไว้แล้วนะครับ บัดนี้ต้นกล้าก็พอปลูกแล้วนะครับ ก็เลยเอารถเข้ามาไถร่องนะครับ พอดีก็สิพามาเบิ่งนะครับ ความยากความง่ายนะครับ การเฮ็ดร่องเก่านะครับนี่ การเฮ็ดร่องเก่าก็ยากแน่นะครับ เพราะว่ามันคาเสานะครับ คาเสา เอารถเข้ามาไถเอานะครับนี่ ไถกบเข้านะครับ กบเข้าสองข้าง อันนี้ก็คลุมผ้ายางนะครับ คลุมผ้ายางเพื่อป้องกันหญ้านะครับ ป้องกันหญ้า หญ้าจั่งเกิดบ่ได้นะครับ ถ้าบ่คลุมผ้าหญ้ามันจะเกิดเร็วนะครับ แล้วก็การคลุมผ้าพลาสติกนี่สิงามเร็วกว่ากันนะครับ งามเร็วกว่าการที่บ่ได้คลุมผ้านะครับ ร่องนี้ก็คือใส่ขี้ไก่นะครับ ใส่ขี้ไก่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตร 20 15 นะครับ หรือว่าเป็น 20 88 ก็ได้นะครับ 20 12 6 นะครับ แล้วแต่นะครับ ขอแค่ว่าสูตรทั้งหน้า 20 นะครับ แล้วก็สูตรกลางต่ำลงมาจักหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ใส่เพื่อว่าเร่งนะครับ เร่งให้เขาแตกราก แตกยอดแตกแหนงนะครับเร่งต้น ช่วงที่ ใส่หน้าบน จังสิใส่สูตร15นะครับ หรือว่าถ้า บ่มีสูตรพวกนี้ก็ใส่15เลยก็ได้นะครับบ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่า แต่ก่อนก็ ใส่สูตร15เสมอนะครับ แต่ก่อนเคยเฮ็ดมานะครับ ก็ เพราะว่า ขี้ไก่นั่นก็ แทนยูเรียได้นะครับ 18%เป็นปุ๋ย แทนไนโตรเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถเข้ามาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ตั้งกล้องกันครับคราวหนึ่ง ครับ ไถแล้วมันสิเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ครับ ร่องตัวนี้ ระยะของแต่ละแถวนี่ 2 เมตรนะครับนี่ เพื่อว่าให้รถมันเข้ามาได้นะครับ ระยะของเสานี่จากต้นนี้นะครับ มานี่ 2 เมตร 50 นะครับ เพราะว่าการปลูกนี่แต่ละหลักสูตรก็อาจจะบ่คล้ายกันนะครับ ของผมสิเฮ็ดแบบนี้นะครับนี่ เพื่อว่าเอารถเข้ามานะครับ บัดนี้พอมะระขึ้นข้างบนนะครับ บัดนี้สิเอาขี้ไก่มาใส่นี่นะครับนี่ ใส่ข้างแล้วก็ไถกลบเข้าอีกนะครับ แบบบักอื้อนะครับ ตัวนี้ร่องถ้าแม่นบ่คลุมผ้ายางนะครับ ก็ใส่คาดนะครับ ใส่คาดกวดนี้นะครับ แล้วก็ปลูกได้เลยนะครับนี่ แต่ถ้าคลุมผ้ายางก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็นกลมๆนะครับ เฮ็ดให้เขาเป็นคล้ายๆหลังเต่านะครับ มันจั่งสิคลุมผ้าได้ ป้องกันหญ้านะครับ คลุมพลาสติกนะครับ คลุมผ้ายาง บัดนี้ผมก็สิไล่ไถเบิดคู่ร่องนะครับ ถ้าได้คลุมผ้ายางนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายต่อนะครับ เดี๋ยวผมไถให้มันแล้วก่อนนะครับ นี่ครับ ไถคลองแล้ว แล้วก็แต่งร่องแล้วนะครับ นี่สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เฮ็ดให้มันเป็นร่องอยู่กลางนะครับ บาดนี้ก็วางสายน้ำหยดปลูกเลยนะครับนี่ ล็อกนี้บ่ได้คลุมผ้ายางนะครับ ตัวนี้สำหรับคนดูนะครับ คนดูเอาหญ้า บ่ต้องคลุมผ้ายางนะครับ ตัวนี้ ปลูกแบบบ่ได้คลุมผ้ายางนะครับ ตัวนี้สำหรับคนขี้คร้านเอาหญ้านะครับ นี่คลุมผ้ายาง ไถแล้วมันก็จะเป็นร่องกลมแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับ คาดสำหรับผู้ที่ปลูกแตงนะครับ หรือว่าเฮ็ดร่องกลมๆนะครับนี่ ดัดให้มันโค้งๆเอานะครับ ตัวนี้หนา 80 นะครับนี่ วัดจากนี่มานี่นะครับ 80 เซน ดัดเอานะครับ ดัดให้มันโค้งๆ คาดเก่านะครับ หาคาดเก่า ดัดเอา ถ้าเฮ็ดแล้วมันจะเป็นร่องกลมๆแบบนี้นะครับ พวกนี้คลุมผ้ายางเฮ็ดเพิ่มอีกห้าคองนะครับนี่ คลุมผ้ายางนี่เวลาปลูกมันสิงามเร็วกว่ากันนะครับ มันสิงามเร็วกว่าบ่ได้คลุมผ้ายาง แล้วก็ป้องกันหญ้าเกิดได้นะครับนี่ ถ้าแดดร้อนๆ ก็บ่ต้องมาเอาหญ้านะครับ นอนเล่นอยู่เถียงเฉยนะครับนี่ เดี๋ยวสิคลุมผ้ายางนะครับ บัดถ้าคลุมแล้วเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งอีก นี่ก็เฮ็ดร่องแล้วนะครับ คลุมแล้ว ปลูกแล้วนะครับนี่ ปลูกช่วงตอนยามมื้อแลงนะครับ ตัวนี้ปลูกอยู่ประมาณ 4 โมงแลงนะครับ พอดีให้เขาออกรากตอนยามคืนนะครับนี่ พามาเบิ่งตอนเช้านะครับบัดนี้ ระยะผมปลูกนะครับ 80 เซนนะครับนี่ แต่ละต้น เปิดแล้วก็วางสายน้ำหยดใส่นะครับ เปิดน้ำให้เขาเทื่อหนึ่งนะครับนี่ อันนี้เขาก็สิออกราก มันจั่งบ่เหี่ยวนะครับ ถ้าปลูกช่วงตอนเช้านะครับ มันสิเหี่ยว มันสิมาโดนแดดช่วงประมาณ 5 โมงเที่ยงนะครับ ใบเขาจะอ่อนๆ นะครับ ลำต้นเขาสิอ่อน ถ้ามันแดดแฮงนะครับ แต่ว่านี่ปลูกยามมื้อแลง มันก็จะออกรากได้เลยนะครับนี่ ยามมื้อเช้ามามันก็ได้กลิ่นน้ำหมอกก็ชื่นดีนะครับนี่ ก่อนปลูกนะครับ ก่อนปลูกก็ให้รองสตาร์เกิลจีนะครับนี่ ตัวนี้เป็นแบบเม็ดนะครับ นี่รองพื้น รองก้นหลุมนะครับ ก่อนปลูก ถ้าแบบผงเขาจะใส่พ่นเอานะครับ ตัวนี้รองก้นหลุม ไอ้หลุมละซ้อนนะครับ เขาจะแถมซ้อนมาให้นะครับ พอดีไอ้ใบบวบตัวนี้ ตอนเที่ยงแดดมันก็ส่องลงบ่ถืกกับมะระโดยตรงนะครับ เพราะว่าแสงแดดมันบังไว้นะครับ ไอ้ใบบักบวบมันบังแสงแดดไว้นะครับ พอดีก็ต่างเป็นฮ่มให้เขานะครับ พวกนี้คลุมผ้ายางนะครับนี่ เดี๋ยวจะทดลองให้เบิ่งนะครับ การปลูกแบบคลุมผ้ายางนะครับ กับบ่ได้คลุม มันจะต่างกันแบบใดนะครับ ข้อแตกต่างของเขา นี่ครับพวกนี้ ต้นนี้ก็ปลูก 80 เซนนะครับนี่ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ อยากปลูกมะระก็ลองศึกษาไว้นะครับ บ่เสียหายนะครับ พาปลูกพืชหลายๆ อย่างนะครับ <laughs> ปีใดที่มันมีราคานะครับ ก็จั่งได้รู้จักหลักการนะครับ แล้วก็วิธีการปลูกนะครับ เพราะว่าราคาแต่ละปีบ่คือกันนะครับ บางปีก็แพง บางปีก็ถูกนะครับ ตัวนี้ผมสิใส่หลักนะครับ บัดนี้สิเอาผ้าดำนะครับ ผ้าสแลมดำมุงก่อนนะครับ เพื่อว่าบ่ให้เขารับแสงแดดโดยตรงนะครับ ถ้าเขารับแสงแดดโดยตรง มันก็สิเฮ็ดให้พืชสะดุดได้นะครับ พืชสะดุด ถ้าโดนแดดโดยตรงนะครับ ถ้ามันร้อนแฮงแถวนี้นะครับ แถวต้นของเขานี่มันจะอ่อนนะครับ บัดมันจะเฮ็ดให้ใบตกลงมาโดนกับผ้ายางนะครับ <coughs> บาดเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันกะสิเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ ก็เลยต้องมุงให้เขา เพื่อให้เขาปรับสภาพได้ก่อนนะครับ จะบ่มุงโดยตรงนะครับ จะมุงแบบตามร่องนะครับ จะให้เขาโดนแดดคือเก่านะครับ แต่ว่าจะให้มันเปิดช่องนะครับ เปิดช่องแดดลงนำนะครับ บ่แม่นมุงปิดเลยนะครับ ถ้ามุงปิดเลย เบี้ยมันจะอัวนะครับ บาดนี้มันก็จะบ่แข็งแรงจักเทื่อนะครับ เพราะว่าต้นกล้าพวกนี้ผมได้เอาตากแดดไว้แล้วนะครับนี่ โดนแดดมานี่แต่สองใบแล้วนะครับ แต่ว่านี่คือมุงเพื่อบ่ให้เขารับโดยตรงนะครับ พืชเขาจั่งสิบ่ได้ชะงักนะครับ ให้เขาคล้ายๆ ว่าถืกแดดแบบผ่านๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาไถร่องนะครับ พาไถร่องแล้วก็คลุมผ้ายาง บ่ได้คลุมให้เบิ่งนะครับ <laughs> พอดีบ่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ฟ้าว นี่แหละครับ คลุมแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ ผ้ายาง 80 เซนนะครับนี่ ผ้ายาง 80 เซน ผ้ายางเก่าบักแตงครับ รื้อออกจากสวนแตง เอามาปลูกมะระได้คือเก่านะครับ เพราะว่าปลูกแตงมันจะรวมอยู่ประมาณ 2 เดือนนะครับ บ่ถึง 2 เดือนก็ได้รื้อ ผ้ายางก็ยังดีเด้ เพราะว่ามันปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าหน้าร้อนนี่มันก็อาจจะกรอบแน่นะครับ ผ้ายาง บางอันก็อาจถิ่มเลยนะครับ ใช้บ่ได้ แล้วก็มาพร้อมปลูกนะครับ ปลูกพืชพวกต้นกล้านะครับ หรือว่าเป็นเมล็ดนะครับ ก็บ่อยากให้ทุกคนปะไอ้ถิ่มสตาร์เกิลจีนะครับ แนะนำอยากให้ใช้นะครับ เพราะว่ารองก้นหลุมเขาซ่อยได้หลายนะครับ ซ่อยได้หลาย เพราะว่าต้นน้อยๆ ส่ำนี้ถ้าได้รองไว้นะครับ <coughs> พวกแมงไม้ที่มันมาเกาะนะครับ ต้นน้อยๆ ส่ำนี้ดูดกินน้ำเลี้ยงใต้ใบนี่มันจะตายเลยนะครับ เพราะว่ายาตัวนี้มันเป็นคล้ายๆ ดูดซึมนะครับ ทำลายระบบประสาทนะครับ ใส่จากรากเขาจะดูดขึ้นมากินนะครับ ดูดขึ้นมาตามท่ออาหารของเขานะครับ มาเก็บกักไว้ ถ้าบ่ได้รองนะครับ ต้นส่ำนี้ถ้าเกิดว่ามันเข้ามากินนี่ เวลาพ่นยามันก็สิมีปัญหานะครับ เฮ็ดให้พวกใบพวกยอดนะครับ ได้รับยาแต่น้อยนะครับ เพราะว่าต้นส่ำนี้ ตามที่มันบ่ทันใหญ่นะครับ มันรับยามันก็เฮ็ดให้ต้นพืชชะงักได้นะครับ ก็เลยอยากแนะนำไว้ให้รองยานะครับ รองยาจะดีที่สุดนะครับ บางเทื่อมาพ่นนะครับ มันใบโดนแดดโดนหยังไปนะครับ บางคนผสมยาบ่เป็นนะครับ มันก็เฮ็ดให้ลวกได้นะครับ คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกเรื่อยๆ นะครับ เฒ่าแก่ว่าสิมาเก็บบักอึก็บ่ทันมาอยู่นะครับ ตั๋วสองมื้อแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าเพิ่นโอนเงินเข้าให้แล้วนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพิ่นเก็บไอ้บักอึ บักอึบึงกาฬ เก็บบักอึบึงกาฬครับ เพิ่นเลยบ่ได้เข้ามา เพิ่นว่า เดี๋ยวมื้อใดเพิ่นเข้ามาเก็บบักอึ ผมสิลงให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับผม